อุบายรักพี่ชายตัวร้าย ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ หญิงมองดูสาวน้อยหน้าตาหมดจดเกลี้ยงเกลา ผิวพรรณดูดีเบื้องหน้าของเธอ หญิงจึงยื่นข้อเสนอให้กับครอบครัวนี้ ในเมื่อเงินใช้หนี้ไม่มี ก็ยอมยกลูกสาวคนนี้ให้ฉันแทนหนี้ก้อนนี้ก็แล้วกัน พ่อผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว มีท่าทีอึกอักราวกับไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ผมมีลูกสาวคนเดียว ถึงยังไงผมก็ไม่ต้องการขายลูกสาวของผมกิน เพื่อแลกกับเงินครั้งนี้ งั้นก็ตามใจแล้วกัน แต่ฉันจะให้เวลาไปคิดดูก่อน ถ้าสนใจแล้วก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อ หญิงยื่นนามบัตรของเธอให้แก่สาวน้อยตรงหน้า เธอจ้องมองหญิงอย่างไม่กระพริบตา หญิงเดินเข้ามาภายในบ้านอย่างเบื่อหน่าย ทัน แม่บอกแกกี่ครั้งแล้ว ว่าห้ามพาผู้หญิงมานอนที่บ้านหลังนี้ หญิงจ้องมองสาวสวยหลายคนที่เดินเข้าออกภายในบ้านของเธอเป็นว่าเล่น หลายปีมานี้ ตั้งแต่สามีของเธอจากไป ลูกชายเพียงคนเดียวของเธอกลับยิ่งทำตัวเหลวไหล จนเธอทนพฤติกรรมที่เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆของอีกฝ่ายไม่ไหว กระทั่งล่าสุดคบผู้หญิงไม่เลือกหน้า จนหญิงรู้สึกเหลืออดกับทัน หากฉันตายไปเมื่อไหร่ ดูท่าแกคงผลาญทรัพย์สมบัติของฉันจนหมดแน่ เสียงหัวเราะของชายหนุ่มดังขึ้น แม่ห่วงแต่ทรัพย์สมบัติไม่เคยเปลี่ยนเลย กระทั่งตอนพ่อป่วย แม่ก็ยังไม่เหลียวแลพ่อเลย แล้วแกคิดว่าอยู่โรงพยาบาล ต้องใช้เงินไหม ค่ารักษาของพ่อแก รู้ไหม ว่าฉันต้องหมดเงินไปเท่าไหร่ เงินเงินเงิน ในสมองของแม่ก็มีแต่คำว่าเงินทั้งนั้น ผมเลยช่วยใช้เงินที่แม่หามาอย่างยากลำบาก อยู่นี่ไงล่ะครับ แม่มองทันด้วยสีหน้าเดือดดาล ต่อไปแกจะไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของฉันหรอกนะ คอยดู หญิงกล่าวจบ เธอเดินจากไปอย่างอารมณ์คุกรุ่น ทันรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดทิ้งท้ายของแม่ หลายสัปดาห์ผ่านไป จนหญิงคิดว่า เธอคงไม่มีวาสนากับเด็กผู้หญิงคนนั้น ทันทีที่เธอมาทวงหนี้อีกครั้ง กลับต้องพบบ้านที่ว่างเปล่า ราวกับไร้คนอยู่ คนที่อยู่บ้านหลังนี้หายไปไหนกันหมดล่ะคะ คงอยู่ที่วัดมั้ง เห็นว่าสวดศพวันสุดท้ายวันนี้ด้วยพอดี หญิงเลยถามรายละเอียดกับเพื่อนบ้านละแวกนั้น เธอจึงได้รู้ว่าพ่อแม่ของเด็กสาวคนนั้นโดนรถชนขณะขับขี่จักรยานยนต์ออกไปทำงานช่วงเช้ามืด มะนาวยืนมองเปลวไฟ ที่ลามเลียหีบที่บรรจุร่างของพ่อแม่เธอ หญิงรู้สึกสงสารเด็กสาวคนนี้อย่างบอกไม่ถูก เธอรู้เพียงว่าเธอถูกชะตากับเด็กสาวคนนี้ หญิงเดินเข้าไปทักทายมะนาว ที่ยืนร้องไห้อยู่เพียงลำพัง หนูจำฉันได้ไหมจ๊ะ มะนาวยกมือไหว้หญิง หนูคงไม่มีเงินให้คุณน้าในตอนนี้ แต่หนูสัญญานะคะ หนูจะใช้คืนคุณน้าอย่างแน่นอน น้ายังยืนยันคำเดิมที่จะยกหนี้ให้หนู ถ้าหนูยินดีที่จะไปอยู่กับน้า น้าตั้งใจจะอุปการะเลี้ยงดูหนู ให้เหมือนกับลูกแท้ๆของน้า ตอนนี้หนูไม่มีใครแล้ว แถมเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ไปอยู่กับน้าเถอะนะ มะนาวมองดูท่าทีของอีกฝ่าย ที่เป็นห่วงเธอ เธอจึงตกลงไปพร้อมกับหญิง ทันขมวดคิ้ว เช้าวันนี้ แม่ให้สาวใช้มาตามตัวเขาตั้งแต่เช้า อย่างกับมีเรื่องสำคัญอย่างนั้นแหละ ทันมาถึงที่ห้องทำงานของแม่ เขาประหลาดใจที่มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างกายของแม่เขา มาสักที กว่าแกจะตื่นก็เกือบเที่ยง แม่จะแนะนำให้แกรู้จัก นี่มะนาว แม่จะอุปการะเธอ ต่อไปเธอจะอยู่บ้านหลังนี้กับพวกเรา ฉันหวังว่าแกคงไม่ทำเรื่องเหลวไหลต่อหน้าของเธอนะ ทันระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างดัง แม่คิดว่า จะหาตัวหาสมบัติของผมอย่างนั้นเหรอ ถึงได้พาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มารับเลี้ยง มะนาวขบเม้มริมฝีปาก มือของเธอขยุ้มกระโปรงอย่างลืมตัว หญิงมองท่าทางน่าสงสารของมะนาว หัวใจของเธออ่อนยวบ อย่าไปสนใจคำพูดไร้สาระของคนสิ้นคิดอย่างนี้เลย เดี๋ยวฉันจะให้คนพาหนูไปมอบตัวที่มหาวิทยาลัย ตั้งใจเรียนล่ะ อย่าทำให้ฉันผิดหวัง ค่ะ หนูสัญญาว่าจะตั้งใจเรียน หญิงลูบหัวของมะนาวอย่างเอ็นดู ทันมองดูท่าทางของทั้งสองราวกับแม่ลูกแท้ๆมากกว่าเขาซะอีก ผมเพิ่งรู้ตัว ว่าตัวเองมีน้องสาวโตขนาดนี้แล้ว ทันพูดจบ เขาเดินออกไปจากห้องอย่างไม่สนใจท่าทางของแม่ เสียงหัวเราะที่เขาไม่ได้ยินมานานแล้วของแม่ทำให้เขาอดไม่ได้ว่าอะไรทำให้แม่ที่เคยหงุดหงิดตลอดเวลาของตัวเอง อารมณ์ดีได้อย่างนี้ กระทั่งทันเห็นภาพแม่ของตนนั่งคุยกันอย่างถูกคอกับมะนาว ภายในใจทันอดสงสัยในตัวของมะนาว ว่าเธอทำยังไงให้แม่ของเขาสนิทกับเธอได้ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ทันได้ถามประวัติของมะนาวจากเลขาของแม่เขา ข้อมูลที่ได้ทำเอาทันประหลาดใจไม่น้อย เพราะเธอเป็นเด็กเรียนดี ทั้งที่ฐานะทางครอบครัวของเธอยากจน พ่อแม่ของเธอมีหนี้สิน เนื่องจากการค้ำประกันให้กับคนรู้จัก ทันมองดูรูปถ่ายครอบครัวของมะนาว ใบหน้าของหญิงสาวยิ้มแย้มแจ่มใส ทั้งที่ดูจากสถานการณ์ครอบครัวที่ย่ำแย่ แต่เธอกลับยังมีใบหน้าที่ประดับรอยยิ้มอยู่เสมอ ในใจส่วนลึกของทัน รู้สึกอิจฉารอยยิ้มของเธออย่างห้ามไม่อยู่ วันนี้แกอยู่บ้านเป็นด้วยเหรอ ดูท่าคงจะเงินหมด จนไปไหนไม่ได้ละสิ หญิงพูดเหน็บแนมทัน ที่มานั่งทานอาหารเช้าร่วมกันกับเธอ แล้ววันนี้ลูกสาวของแม่ไม่อยู่อย่างนั้นหรอครับ ถึงได้หงุดหงิดตลอดเวลาที่อยู่ต่อหน้าผม มะนาวไปเข้าค่ายที่มหาวิทยาลัย ทำไมจู่ๆแกถึงถามหาเธอ ผมก็แค่เป็นห่วงน้อง เธอเป็นผู้หญิง ถ้าเกิดอะไรขึ้น พี่อย่างผมจะได้ช่วยแนะนำให้เธอ ฮึท่าทางมะนาวคงไม่ต้องให้คนอย่างแกช่วย เธอดูแลตัวเองได้ดีมากกว่าคนอย่างแกซะอีก ทันไม่ค่อยพอใจกับคำพูดอวยคนอื่นของแม่เขาสักเท่าไหร่ แม่ของเขาเป็นคนเย็นชาเข้าขั้นไร้หัวใจเสียด้วยซ้ำ แต่กลับมองมะนาวอย่างรักใคร่ จนเขาที่เป็นลูกชาย เริ่มสงสัยความสัมพันธ์ของคนทั้งสอง ว่าอาจจะมีอะไรที่แอบแฝง ที่เขายังไม่รู้ ทันอาศัยช่วงเวลาที่มะนาวไม่อยู่ เขาแอบเข้าไปภายในห้องของอีกฝ่าย ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป ทันเกือบหันหลังกลับออกมา ภายในห้องทั้งหมดถูกตกแต่งด้วยโทนสีชมพู บนหัวเตียงมีกรอบรูปครอบครัวของมะนาว มองดูผิวเผิน ทั้งห้องเหมือนกับห้องของผู้หญิงทั่วไป ทันเดินเข้าไปค้นภายในโต๊ะ ในนั้นมีเพียงสมุดโน้ตหลายเล่ม ทันค่อยๆเปิดดูทีละเล่ม สมุดเหล่านั้นเป็นเลคเชอร์วิชาต่างๆ ทันแอบชื่นชมหญิงสาวอยู่ในใจ ก่อนหน้าเขาคิดว่าเธออาศัยโชคที่ได้แม่เขาอุปการะ แต่แท้จริงแล้ว เธอพยายามทุกอย่างมากกว่าที่เขาคิด คุณเข้ามาในห้องของฉันทำไมคะ ทันชะงักครู่หนึ่ง เมื่อถูกจับได้ว่า เข้ามาภายในห้องอีกฝ่ายโดยพลการ ผมเข้ามาดูว่าคุณยังขาดเหลืออะไรหรือเปล่า ผมจะได้พาคุณไปซื้อ ขอบคุณค่ะ คุณน้าเตรียมทุกอย่างให้กับฉันเรียบร้อยแล้ว งั้นผมขอตัวก่อน ถ้ามีอะไรก็บอกผมได้แล้วกัน ถึงแม้เธอจะไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของฉันก็ตาม หลังจากนั้นทันรีบเดินออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว มะนาวค่อนข้างแปลกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มพูดจาดีกับเธอ ก่อนหน้าเขามักทำตัวไม่แยแสเธอเท่าไหร่ ช่วงเดือนแรก ทันมักแสดงนิสัยเปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเช่นเคย ไม่ว่าเขาจะพยายามคบกับใคร แต่ก็ไม่เคยรู้สึกได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่หัวใจของเขาขาดหายเลย ทันหันไปมองรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน ในขณะที่เดินผ่านห้องรับแขก ทันได้ยินเสียงพูดคุยอย่างสนุกสนาน จนเขาอดไม่ได้ที่จะเข้าไปเพื่อทำลายบรรยากาศดีๆ แม่ดูมีความสุขมาก เวลาที่ผมไม่อยู่บ้านหลังนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของทันถึงกับชะงัก เมื่อเขาเห็นชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันกับมะนาว มานั่งอยู่ภายในบ้านอย่างอารมณ์ดี ทันกำมือแน่น นี่เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัย ได้ไม่ทันเท่าไหร่ ก็พาผู้ชายมาเหยียบบ้านแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมชื่อวุฒิ เป็นพี่รหัสของมะนาว พี่รหัสถึงกับต้องมาส่งกันอย่างนี้เลยเหรอ จะดูแลกันดีเกินไปไหม ทันคิดในใจ วุฒินั่งข้างมะนาว นั่นทำให้ทันรู้สึกหงุดหงิดภายในใจ มะนาว ฉันหิวน้ำ เธอช่วยไปรินน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหม ค่ะ ทันทีที่หญิงสาวลุก ทันนั่งลงแทนที่มะนาว แม่ของทันมองการกระทำที่แปลกไปของลูกชายของเธอ อย่างไม่ค่อยแน่ใจ เมื่อมะนาวเดินกลับมา เธอกลับพบว่าที่นั่งของเธอถูกทันยึด มะนาวจึงเดินไปนั่งข้างหญิงแทน ทันยกน้ำดื่มรวดเดียวจนหมด สายตาของทันจ้องมองวุฒิอย่างไม่วางตา พร้อมแผ่รังสีอำมหิตออกมา วุฒิรู้สึกสั่นสะท้านอย่างห้ามไม่อยู่ ผมว่าแอร์ของที่นี่หนาวเกินไป คงต้องลดลงหน่อย มะนาวลุกไปปรับแอร์ภายในห้องทันที หลังจากที่วุฒิพูดจบ ทันมองการกระทำของมะนาวอย่างสนใจ เธอดูใส่ใจผู้ชายคนนี้จริงๆ เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกัน ผมเห็นคุยกันอย่างสนุกสนานเลย บอกผมบ้างสิ เรื่องงานวันเกิดของผมนะครับ ผมตั้งใจจะชวนมะนาวไปด้วย เลยมาขออนุญาตคุณน้าก่อน งานเลิกกี่โมง ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมรับปากคุณน้าไว้แล้วว่าจะมาส่งมะนาวด้วยตัวเอง หลังงานเลิก คิ้วของทันขมวด ผมไม่อนุญาต เพราะงานเลี้ยงก็ต้องมีการดื่ม แล้วนายจะขับรถมาทั้งที่ดื่มอย่างนั้นเหรอ วุฒิมีท่าทียอมจำนนต่อคำพูดของทัน เสียงกระแอมขัดจังหวะของทั้งสองหนุ่ม งั้นเดี๋ยวให้คนขับรถไปรอรับมะนาวก็แล้วกัน ขอบคุณครับคุณน้า ทันหันไปสบตาแม่ของตนเองอย่างไม่พอใจ พี่คะ พี่จะรีบไปรับน้องสาวไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ มะนาวรีบร้อนให้วุฒิกลับก่อน ที่สถานการณ์จะแย่ไปกว่านี้ กระทั่งมะนาวส่งวุฒิเรียบร้อย เธอเดินเข้ามาเจอทัน ที่ยืนกอดอกมองเธอราวกับประเมิน มะนาวเดินผ่านอย่างไม่สนใจสายตา ที่จ้องมองของชายหนุ่ม ทว่าปฏิกิริยาไม่ใส่ใจของเธอ กลับทำให้อีกฝ่ายโมโหขึ้นมา ทีกับผู้ชายอื่น เธอกลับ take care ดี ทีกับฉันกลับวางตัวเหินห่าง มะนาวหันกลับไปมองใบหน้า ที่แสดงอารมณ์ขุ่นเคืองของทัน ฉันไม่อยากทำให้คุณลำบากใจ ทีกับหมอนั่น เธอเรียกพี่ได้เต็มปาก ทีกับฉัน เธอกลับทำตัวเหินห่าง ทั้งที่แม่ของฉันอุปการะเธอ เธอก็ควรเรียกฉันว่าพี่ มะนาวถอนหายใจ ค่ะพี่ทัน พี่พอใจแล้วใช่ไหมคะ อย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ มะนาวหมุนตัวกลับหลังจากพูดจบ ทันยังคงงงอยู่กับตัวเอง ที่จู่ๆก็อยากเป็นพี่ชายแสนดีขึ้นมา ทั้งที่เขาเองไม่เคยคิดอยากมีน้องสาวเสียด้วยซ้ำ กระทั่งที่เขาเห็นผู้ชายคนอื่น เขากลับร้อนใจอย่างคาดไม่ถึง ผู้ชายคนเมื่อวานที่พี่เจอ เขาเป็นอะไรกับเธอนะมะนาว วุฒิถามอย่างเป็นห่วง มะนาวนิ่งไปสักพัก เขาเป็นลูกชายของคุณน้า เขาดูเหมือนเพย์บอยเลย เธออยู่บ้านเดียวกันกับเขา ก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน มะนาวส่ายหัวไปมาไม่หยุด เขาไม่สนใจฉันหรอกค่ะ ตอนเย็นมะนาวกลับถึงบ้าน เธอเห็นทันนั่งอยู่ภายในห้องรับแขก เขากำลังเล่นมือถืออยู่ เธอจึงเดินผ่านไปอย่างรีบร้อน ทันทีที่หญิงสาวเดินผ่าน ทันเหล่ตามองตามหลังของเธอ หลังจากเปลี่ยนชุดเป็นเดรสสีชมพู ผมยาวสลวยถูกดัดเล็กน้อยเป็นลอน ใบหน้าที่ไม่เคยแต่งแต้ม ถูกแต่งแต้มจนเผยเสน่ห์ของหญิงสาว มากกว่าทุกวัน ทันชะงักภาพลักษณ์ของเธอที่ดูเปลี่ยนไป วินาทีนั้นหัวใจของเขากลับเต้นแรงกว่าทุกที เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเองมะนาว ฉันไปกับคนขับรถดีกว่าค่ะ ทันเดินตามหลังหญิงสาว แล้วโอบลังเอวบางของเธอเข้ามา ปล่อยฉันนะคะ คุณทัน มะนาวพยายามดันตัวเพื่อรักษาระยะห่างจากชายหนุ่ม ถ้าเธอยังไม่เรียกฉันว่าพี่อีก ฉันจะจูบเธอ ชายหนุ่มส่งยิ้มเจ้าเล่ห์พร้อมโน้มใบหน้ามาใกล้อีกฝ่าย พี่ทัน เขารู้สึกเสียดาย ริมฝีปากบางที่เม้มไม่ยอมให้เขาจูบ เมื่อเห็นทันหยุดหยอกล้อตน เธอจึงรีบสะบัดตัวให้หลุดจากอ้อมกอด คนขับรถมารอหน้าประตู แล้วเห็นภาพของทันกำลังกอดมะนาวอยู่ เขาจึงเดินจากไปอย่างรู้งาน ดูท่าพี่ไปส่งเธอได้ละมั้ง ทันจูงมือมะนาวไปยังรถของเขา เมื่อขึ้นรถเรียบร้อย ชายหนุ่มหันมาถาม เธอจะให้พี่ไปส่งที่ไหน มะนาวจำใจต้องบอกทางให้ทัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มะนาวเดินเข้ามาภายในงานวันเกิดของวุฒิพร้อมกับทัน ชายหนุ่มส่งยิ้มให้สาวๆภายในงาน ทันกุมมือมะนาวแน่น ภายในงานต่างมองคนทั้งสองเป็นตาเดียว จนมะนาวรู้สึกอึดอัด มาแล้วเหรอมะนาว วุฒิชะงักเมื่อเห็นมะนาวมาพร้อมกับทัน สายตาที่ทันจ้องมองวุฒิให้ความรู้สึกร้อนๆหนาวๆ จนวุฒิต้องรีบขอตัวไปต้อนรับแขก ทันยกเครื่องดื่มมาให้มะนาว เธอมองแก้วน้ำผลไม้ในมือของชายหนุ่ม คุณไม่ดื่มหรือคะ ชายหนุ่มสบตาหญิงสาว ดูท่า ฉันคงต้องย้ำเตือนความจำของเธอซะหน่อย ทันหอมแก้มของหญิงสาวอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมะนาวตั้งตัวไม่ทัน เธอมองดูรอยยิ้มยียวนของทัน ท่าทางสนิทสนมของทั้งสองคนทำให้คนภายในงานต่างพูดกันอย่างสนุกปาก ทันยกมือโอบไหล่ของมะนาว ทำไมเธอดูไม่สนุกกับงานเลี้ยงครั้งนี้เลยล่ะ ถ้างานน่าเบื่อ พวกเรากลับบ้านกันเถอะ มะนาวกอกตามองบน ที่น่าเบื่อน่ะ เพราะใครกันล่ะ กระทั่งมีเสียงของใครบางคนเรียกเธอ มะนาว มาทางนี้เร็วเข้า หญิงคนหนึ่งกวักมือเรียกมะนาว ฉันขอตัวก่อนนะคะ ทันพยักหน้า ไฟภายในงานถูกดับลง กระทั่งแสงสว่างจากเทียน ค่อยๆสว่างขึ้นพร้อมกับเพลงวันเกิด ทันจ้องมองคนที่ถือเค้กวันเกิดเข้ามาภายในงาน อย่างไม่กระพริบตา ใบหน้ายิ้มแย้มใต้แสงเทียนที่ส่องสว่าง กลับทำให้เขาละสายตาจากใบหน้าของมะนาวไม่ได้ แสงไฟภายในงานสว่างขึ้น หลังจากบุตรเป่าเทียนเค้กวันเกิดของตนเอง ทันหลีตามองท่าทางคุยกันอย่างสนิทสนมของทั้งคู่ บรรยากาศแบบนี้ ทันเดินไปจูงมือมะนาว เดินออกจากงานเลี้ยง พี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคะ พี่ไม่มีสิทธิ์มาบังคับฉันอย่างนี้ มุมปากของทันยกยิ้ม เขาดึงร่างของหญิงสาวมาจูบอย่างเผด็จการ มะนาวกัดริมฝีปากที่รุกล้ำเธอไม่หยุด ทันชะงักลดเลือดที่มุมปากของตน ขึ้นรถ พวกเราจะกลับบ้านกัน มะนาวยืนนิ่ง เธอไม่ยอมก้าวขึ้นรถของชายหนุ่ม ทันพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น หรือจะให้ฉันอุ้มเธอขึ้น มะนาวก้าวขึ้นรถอย่างจำใจ บรรยากาศภายในรถเงียบสงัด กระทั่งถึงบ้าน สีหน้าของมะนาวเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เขามีสิทธิ์อะไรมาจูบเธอ พวกเราเป็นแค่คนที่อยู่อาศัยภายในบ้านหลังเดียวกันเท่านั้น ก่อนที่ทันจะอธิบายกับหญิงสาว เธอโกรธเขา จนไม่แม้กระทั่งให้โอกาสเขาคุยกันกับเธอเพียงลำพัง นับตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น ช่วงนี้แกไม่ออกไปหาสาวๆแล้วหรือไงทัน ฉันแปลกใจที่แกอยู่ติดบ้านได้ ถ้าแม่จะบ่นผมอยู่แบบนี้ต่อไป ผมก็ดีใจกว่าคนบางคนที่ไม่ยอมพูดกับผมเลยสักคำ มะนาวอย่างนั้นเหรอ ทันหันไปสบตาแม่ของเขาอย่างลืมตัว แม่รู้ได้ยังไง ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนก็ต้องรู้สิ เพราะเธอรักษาระยะห่างกับแกเพียงคนเดียว ตอนแรก ฉันไม่คิดว่าแกจะสนใจเธอ จู่ๆท่าทางของแก แสดงออกมาอย่างเปิดเผย กระทั่งฉันเองยังดูออก ฉันไม่มีทางให้มะนาวแต่งงานกับคนแบบแกแน่นอน แกเลิกหวังซะ เพราะอะไร แม่ถึงคิดว่าผมไม่เหมาะกับมะนาวอย่างนั้นเหรอ แล้วแม่อุปการะเธอมาทำไม มะนาวน่ะ เธอคล้ายฉันในอดีต ตอนนั้น ฐานะทางบ้านของฉันก็ยากจน พ่อของแกเห็นฉันแล้วรู้สึกชอบ เลยบอกให้ปู่ของแกหาทางทำให้ฉันแต่งงานกับเขา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม สุดท้าย ฉันยอมแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก แถมยังต้องทนอยู่กับปู่ของแก ที่คอยดูถูกฉันอยู่ตลอดเวลา ส่วนพ่อของแกน่ะเหรอ ก็ได้แต่ฟัง ไม่เคยปกป้องฉันเลย ดีที่ฉันเป็นคนแกร่งพอ ที่จะทนคนพวกนั้น กระทั่งฉันมีแก ที่ผ่านมาทันไม่เคยรับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อนเลย เขารู้เพียงแค่แม่เย็นชาต่อพ่อของเขา ผมขอโทษ เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด ต่อไป ผมรับปากว่าผมจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ทันโอบกอดแม่ของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าอ้อมกอดของแม่อบอุ่นกว่าอ้อมกอดของผู้หญิงคนไหนๆที่เขาเคยกอดมา หลังจากนั้น3 เดือน ทันเริ่มรับผิดชอบงานต่างๆแทนแม่ของตนเอง กระทั่งเขาไม่มีเวลาคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่น ส่วนมะนาว เธอตั้งหน้าตั้งตาเรียน เพียงหวังว่าจะออกไปจากบ้านหลังนี้ สำหรับเธอ ทันเป็นคนแปลกหน้าที่เธอไม่อาจเอื้อมถึง วันรับปริญญาของมะนาว หญิงมาพร้อมดอกไม้ช่อใหญ่แสดงความยินดีกับเธอ ฉันดีใจนะมะนาว ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จสมกับที่เธอตั้งใจ ขอบคุณค่ะคุณน้า ถ้าไม่มีคุณน้า หนูคงไม่มีวันนี้อย่างแน่นอน มะนาว เธอแน่ใจนะ ว่าเธอจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นจริงๆ ค่ะ หญิงมองดูสายตาเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นของมะนาว หลายปีที่ผ่านมา ท่านได้เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น แต่กลับไม่อาจเปลี่ยนใจของมะนาวได้ เพราะฉันหรือเปล่า ถึงทำให้เธอไม่กล้าเปิดใจยอมรับความรู้สึกของทัน เปล่าค่ะ เพราะหนูไม่เหมาะกับเขา เสียงออดทำให้มะนาวเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน ชายหนุ่มถือกล่องบางอย่างในมือ ใบหน้าปิดบังด้วยผ้าแมส มีของมาส่งครับ มะนาวรู้สึกคุ้นเคยกับเสียงนี้ แต่เธอไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ ฉันไม่ได้สั่งของนะคะ คุณคงมาส่งผิดบ้านแล้วค่ะ ชายหนุ่มถอนหายใจ เชื่อผมเถอะครับ ว่าผมไม่ได้มาส่งผิดแน่นอน มะนาวรับกล่องใบนั้น เธอไม่รู้ตัวเลยในตอนแรก กระทั่งชายส่งของเปิดผ้าแมสออก ไม่ได้เจอกันนาน เธอดูไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่เลยนะ ที่เจอฉันอีก ท่านกล่าวทักทายพร้อมรอยยิ้มที่สดใส ฉันมารับเธอกลับไปอยู่ด้วยกัน ท่านมองใบหน้าของหญิงสาว ที่เปลี่ยนเป็นบึ้งตึง ที่นั่นไม่ใช่บ้านของฉัน มะนาวจ้องมองชายหนุ่ม เธอไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับเขา รู้ไหมตั้งแต่เธอไม่อยู่บ้านหลังนั้น ที่นั่นราวกับขาดสีสัน กลับไปกับฉันเถอะนะมะนาว ที่นั่นไม่ใช่บ้านของฉันตั้งแต่แรกแล้ว หญิงสาวส่ายหัวไม่หยุด ทันโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขน ตั้งแต่เธอเข้ามาภายในบ้านหลังนั้น เธอทำให้ชีวิตของฉันและแม่เปลี่ยนไป พวกเราสองคนเข้าใจกันมากขึ้นก็เพราะเธอ ถ้าหากไม่มีเธอ ชีวิตของฉันคงใช้หมดไปวันๆ จนไม่มีอันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มะนาว เรากลับไปสร้างครอบครัวของเราด้วยกันเถอะนะ มะนาวมองหน้าทัน เธอไม่มีเหตุผลที่จะห้ามใจตัวเองไม่ให้รักเขา ถ้าเขามาหาเธอเพื่อสร้างครอบครัวด้วยกัน ค่ะ ทันกอดมะนาวกระชับ แม่ต้องดีใจมากแน่ ที่เราสองคนจะผลิตสมาชิกใหม่ เพิ่มขึ้นเพื่อให้ท่านไม่เหงา จบบริบูรณ์